สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ชวนคุยเรื่องฟุตบอลไทยนะครับแบบเสียงดังๆซะหน่อยก็แล้วกันนะฮะก็โปรแกรม FIFA Day แบบนี้นะครับฟลุกแฟมก็ขอโยกจากเรื่องของแมนยูมาคุยเรื่องบอลไทยหน่อย ประเด็นอยู่พอสมควรนะครับเราเข้าเรื่องกันเลยครับในเกมที่เราชนะสิงคโปร์ได้ 3-2 เข้าเรื่องนี้นี่ก็คือว่าอันนี้อยากพูดอยากใจจริงๆเลยนะครับจากกองเชียร์ฟุตบอลไทยคนหนึ่งนะครับกองเชียร์บอลไทยคนหนึ่งว่า มันเป็นชัยชนะที่ก็ต้องพูดตามตรงนะฮะว่า ฟุตบอลของฮัดสันยังนั่งในใจแฟนบอลไทยไม่ได้พูดตรงนี้ก่อน จุดไหนชมได้จะชมครับแต่จุดไหนที่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาแล้ว เป็นเรื่องใหญ่ที่ก็คงจะต้องช่วยๆกันมองด้วยกันนะครับก็จะพยายามคุยในเรื่องนั้นด้วยนะครับคลิปนี้ไม่ได้อวยอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้ด่าอย่างเดียวด้วยนะครับนะฮะดังนั้นก็ใครดูเกมนี้อยู่อยากมีอะไรอยากบ่นอยากระบายอยากพูดถึงมาคุยกันนะครับก่อนอื่น ผมเริ่มที่ว่า ผลการแข่งขันนะครับผลการแข่งขันเก็บชัยชนะได้อันนี้ใช่ถูกต้องทำได้ตามเป้าหมายครับนะฮะเราชนะสิงคโปร์ได้ 3-2 เริ่มต้นก่อนเกมนะครับเอาเข้าจริงเนี่ย กับอะไรต่างๆนานาผมอาจจะไม่ได้ย้อนความมากแล้วนะครับอาจจะไม่ได้ย้อนความมากว่าแล้วปลดโค้ชอิชิทำไม ปลดมาแล้วบอลได้เท่านี้นะครับตามคอมเมนต์ที่แฟนบอลก็คอมเมนต์กันคงไม่ได้อยากย้อนความเยอะแล้วนะครับแต่มีอะไรก็ มีอะไรอยากพูดถึงเยอะเหมือนกันแหละพอเห็นเกมเมื่อวานแต่โอเคหลับตาได้ข้างนึงมองผ่านก็ผ่านผ่านแล้วผ่านไปนะครับ move on กันต่อเอาแค่เรื่องของโค้ชฮัดสันนะครับ ชัยชนะถือว่าเป็นไปได้ตามเป้านะครับถือว่าเป็นไปได้ตามเป้าว่ามันต้องเริ่มได้ชัยชนะก่อน ถ้าเมื่อวานเริ่มต้นได้ผลเสมอต้องบอกว่ากระแส จากเรื่องของการปลดโค้ชกลางทางเรื่องการเปลี่ยนแปลงก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์มากกว่านี้นะครับจะถูกวิพากษ์วิจารณ์มากกว่านี้แต่โอเคผลการแข่งขันเก็บชัยชนะได้ นี่ก็ถือว่าผมให้ผ่านในเรื่องหนึ่งเก็บชัยชนะได้คราวนี้คำว่าผ่านในที่นี้เนี่ยต้องบอกว่าในเกมนี้มันเป็นปัญหาอยู่พอสมควรนะครับซึ่ง ก็ดีครับที่โค้ชฮัดสันให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าเขาก็มองเห็นปัญหาในหลายๆอย่างนะครับ ผมว่าปัญหาใหญ่ของการเรียกผู้เล่นชุดนี้มาคือการ เรียกผู้เล่นที่อาจจะไม่ได้ตรงตามสเปคมากนักนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้งานตามสเปคของผู้เล่นนะครับ มันจึงจะเห็นได้ว่าในหลายๆตำแหน่งมีปัญหานะครับ เราเริ่มจากจุดที่มีปัญหามากที่สุดนะครับทุกคนครับนั่นคือเรื่องของเกมรับ เซนเตอร์แล้วก็ตำแหน่งแบ็คนะครับ เซนเตอร์ตอนนี้ จากเกมเมื่อวานที่เล่นกับสิงคโปร์ประตูที่เสียหรือแม้กระทั่งจังหวะ attempt จังหวะการเข้าทำของสิงคโปร์ต้องบอกว่าเราหนักเอาเรื่องเลยนะครับ การจับคู่ระหว่างพรรษาเหมวิบูลย์กับณัฐพงษ์สายริยานะครับ ไม่ได้บอกว่าทั้งสองคนนี้ไม่ดีไม่เก่งนะครับแต่ดูเหมือนว่าเคมีการจับคู่ของทั้งสองคนนี้เนี่ย มันอาจจะ ยังไม่ได้มีลูกหนักหน่วงหรือว่าใครจะเป็นตัวนำใครจะเป็นคนตามใครจะเป็นคือมันยังมองเห็นภาพตรงนั้นไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วก็มีจุดให้เกมรุกของสิงคโปร์แทงใส่เราได้ง่ายมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือในตำแหน่งแบ็กซ้ายของเควินดีรมรัมซึ่งผมมองว่า โค้ชฮัสเซนก็คงน่าจะต้องไปทำการบ้านกับทีมงานหนักๆนะครับว่าการเรียกเควินมาติดในชุดนี้เนี่ยสภาพร่างกายของเควินเป็นยังไง จังหวะจากคนในการวิ่งนะครับสภาพเขาสมบูรณ์เต็มร้อยหรือเปล่าการไปเล่นใน ลีกมาเลเซียกับเซลังงอนะครับได้เช็คฟอร์มหรืออะไรต่างๆนานาได้ดูความเข้มข้นของเขาในการเล่นมากจริงๆแล้วใช่ไหมผมตั้งเป็นคำถามดังๆแบบนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ผมไม่ปฏิเสธความสามารถของเควินนะครับในช่วงเวลาที่เขาเล่น ในเมืองไทยกับการท่าเรือแล้วก็ในช่วงสภาพร่างกายเขาดีๆก่อนที่ก็จะมีปัญหาการบาดเจ็บยาวๆเนี่ยนะครับ แต่ผมเข้าจุดเลยว่าจากที่ดูเมื่อวาน เควินไม่ได้ ร่างกายเขาไม่ได้ดู 100% สำหรับผมคนอื่นเป็นยังไงผมไม่รู้นะ ครับแต่ผมรู้สึกว่าร่างกายเขาไม่ได้ดู 100% มาก แล้วก็จังหวะการเล่นเกมรุก การครอสบอลของเควินเนี่ย ผมไม่สงสัยอะไรครับนี่คือสไตล์ของเขาเขาคือหนึ่งคนที่เป็นแบ็คเป็นตัวอย่างของฟูลแบ็คที่ครอสบอลได้ดีมากๆคนหนึ่งในเมืองไทย แต่ปัญหาของเขาคือเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้เห็นจังหวะการ sprint การ speed การออกตัวการไล่ล่าความ aggressive หรือแม้กระทั่งว่าการสกัดกั้นของเจ้าตัวเรื่องของเกมรับเมื่อวานนี้เป็นปัญหาอยู่เยอะนะครับ ดังนั้นผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทีมงานของโค้ชฮัสเซนต้องไปตามแก้แล้วก็ตามคุยแล้วว่านัดหน้าที่จะเล่นสิงคโปร์กับศรีลังกาเนี่ยจะเอายังไง ไม่รู้สิผมความรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึกว่าเควินสภาพร่างกายไม่เต็มร้อยดูไม่ค่อยดีบอกไม่ถูกนะครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ จังหวะจะโคนการวิ่งต่างๆไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับข้างในของเขาเป็นยังไงเพราะว่าตามตรงว่ามันก็อดคิดไม่ได้ครับว่ากับฟุตบอลของสิงคโปร์เมื่อวานถ้ามีแบ็กซ้ายที่เคยถูกเรียกติดมาจากยุคของโค้ชอิชิก่อนหน้านี้ใครสักคนหนึ่ง อาจจะวันชัยหรือใครสักคนหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ ผมมองว่าทางซ้ายของเราอาจจะทรงประสิทธิภาพในอีกรูปแบบหนึ่งมากกว่านี้โดยเฉพาะเรื่องของเกมรับนะครับ นั่นคือจุดที่เป็นแผลใหญ่นะครับ คราวนี้ จุดที่เป็นจุดน่ากังวลต่อมาก็คือว่าการจัดผู้เล่นลงสนามเข้าใจว่านี่คือเกมทดลองนะเข้าใจว่า แต่ ฟุตบอลก็ไม่ใช่ห้องทดลองอีกเนาะ ไม่เอาดีกว่า เข้าใจว่านี่คือเกมกระชับมิตรอ่ะนี่คือเกม friendly match ที่สามารถ เลือกจัดสรรผู้เล่นการทำงานระหว่างโค้ชใหม่กับนักเตะที่เข้ามาทำงานพร้อมกันเวลาซ้อมด้วยกันแค่2วัน3วันอะไรว่าไปนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้รู้จัก character ซึ่งกันและกันมากเท่าที่ควรนะครับ ชุดผู้เล่นที่ใช้พี่ตังสารัตพี่อุ้มพี่เจ เจก็ยังคือเจก็คือบทบาทเขาก็อยู่กับทีมชาติอยู่แล้วนะครับกัปตันทีมชุดนี้นะครับ ในตำแหน่งของอุ้มกับตังก็อาจจะเป็นคำถามว่าเอ้ยถ้าเล่นแล้วโดยที่ไม่มีพึ่งงานที่มาทำงานให้นะครับเมื่อวานเนี่ยผมแอบคิดถึงว่า ก็เริ่มจะพอเข้าใจแล้วว่าทำไมฟุตบอลของอิชิก่อนหน้านี้ถึงจะมีพึ่งงานหนึ่งคนโดยตลอดถึงจะมีพีระดลถึงจะมีธิติพันธ์ที่ถูกเรียกติดเข้ามาใน matchday ก่อนหน้านี้ เราจะเห็นคำว่าพึ่งงานนะเมื่อวานเนี่ยผมอันนี้พูดในคำว่าความเป็นกองเชียร์นะผมรู้สึกว่า อ๋อเราเข้าใจคำว่าพึ่งงานมากขึ้นแล้วว่ะ พอไม่มีพึ่งตัวนั้นแล้วเนี่ยกลางมันดูหลวมมันดูหลวม ผมไม่ได้ปฏิเสธความสามารถของทั้งพี่อุ้มพี่ตังแต่ว่า character ในการที่จะเล่นคู่กันระหว่างใครกับใคร ถ้าจะมีพี่อุ้ม อาจจะต้องมีพึ่งตัวนั้นเป็นใครบางคนหรือเปล่า อาจจะต้องมีพึ่งเป็นพีระดล หรือแม้กระทั่งว่าช่วงเวลาครึ่งหลังที่เรามีการธนวัฒน์ลงมาแล้วมันเกมมันดู flow มากขึ้นมันดู smooth มากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมแอบห่วงในแผงกลางของเราว่า กับการจัดชุดผู้เล่นเมื่อวานของโค้ชฮัสซันที่ใส่ลงมาทั้งหมดโถมลงมาทั้งหมดกับพี่ซีเดียที่ติดลงมาเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่คำตอบณฟุตบอลปี 2025 ของทีมชาติไทยที่เราจะเดินไปข้างหน้ากันต่อและส่งไม้กันต่อให้กับน้องๆอีกหลายคนในฟุตบอลที่หลากหลาย character เมื่อวานไม่มีลูกหนักไม่มีพึ่งงานมันจึงกลายเป็นว่ามันปฏิเสธไม่ได้ครับไม่มีลูกหนักไม่มีพึ่งงานไม่มีคนที่ยอมเล่นหรือว่าเป็น character เล่นบอลเกมรับเป็นตัวคัดกรองให้เนี่ย บอลของสิงคโปร์ก็ มาแบบแทงหายแทงหายเหมือนกันนะครับ นี่คือความกังวลของผมในจุดที่2ความกังวลของผมในจุดที่2ความกังวลต่อมาก็คือว่าโอเค คือฮัสซันก็อาจจะอยากเห็นคลาสของเบนเดวิส ลงสนาม แต่เบนเขาคือตำแหน่งเบอร์10อะ หรือแม้กระทั่งว่าก่อนหน้านี้อิชิเคยเขาใช้เขาเล่น false nine มันก็ไม่ work แต่โอเคมันช็อตแก้ไขอะเนาะ คือดูเหมือนว่าเบนน่ะ ตำแหน่งที่ใช่ที่สุดเนี่ยก็คือเบอร์10และเขาไม่ใช่คนสายความเร็วอ่ะเขาไม่ใช่ปีก เขาไม่ใช่ตัวพุ่งตัวเคลื่อนแบบเสกสรรราตรีซะด้วยซ้ำอ่ะ character เขาไม่ใช่อ่ะ เขาคือคนครองบอลแล้วก็คือคนสร้างเกมแบบเบอร์10ซึ่งเอาเข้าจริงผมว่าถ้าจะเกมหน้าที่จะเล่นกับศรีลังกาผมว่าโค้ชฮัสสันก็คงต้องเลือกอะ ว่า ถ้าจะเลือกพี่เจซึ่งผมว่ายังไงมันก็ต้องเป็นพี่เจชนาธิปอยู่แล้วเบนเดวิสก็อาจจะต้องนั่งก่อนแล้วตำแหน่งปีกขวา ก็คงต้องไม่ใช่เบนเพราะว่ากลายเป็นว่าเบนก็จะไร้ตัวตนทำอะไรไม่ค่อยได้ในตำแหน่งของกราบขวา นี่คือตำแหน่งที่มันไม่ใช่ตำแหน่งของเขาซึ่งผมว่าเกมหน้าผมว่าฮัสสันก็น่าจะเข้าใจแล้วว่าเขาเอา เบนเดวิสแล้วก็ชนาธิปลงพร้อมกันไม่ได้ เพราะทั้งสองคนนี้เล่นทับกันในตำแหน่งเดียวกัน นี่เป็น3จุดหลักๆที่ผมแอบกังวลว่ามันยังนั่งในใจแฟนบอลไม่ได้นะครับเลยเอามา ตั้งเป็นชื่อไตเติ้ลของคลิปนี้ แล้วผมก็ต้องพูดตามตรงว่าฟุตบอลของฮัดสันก็ยังนั่งในใจผมไม่ได้เหมือนกันนะครับ ยอมรับว่าคาดหวังไว้ในระดับหนึ่งว่าผลงานที่เขาทำกับ BG มามันพอมาอยู่กับทีมชาติแล้วจะเป็นยังไงบางคนบอกว่าเหมือนดูบอลมาโน่ แต่ผมว่าโอเคมันมีกลิ่นของบอลมาโน่แหละแต่ว่ามันยัง เกลี้ยกล่อมดุดันถ้าเอาแค่เกมรุกนะถ้าเอาแค่เกมรุกยังเกลี้ยกล่อมดุดันน้อยกว่าบอลมาโน่อีกเยอะนะครับบอลมาโน่ ยังดุดันเกลี้ยกล่อมกดใส่คู่ต่อสู้ระดับสิงคโปร์เนี่ยบอลมาโน่ก็จะกดเอาจน โงหัวไม่ขึ้นนะครับแต่เรื่องเกมรับอีกแบบนึงนะเรื่องเกมรับก็จะมีความที่ หลังรั่วหลังลอยนั่นคือบอลมาโน่แต่บอลของฮัดสันเนี่ยคือ เรื่องของเกมรับเราไม่เห็นความละเอียดเลยนะโอเคแต่ผมทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเอาจุดนี้มาคุยหมดเนี่ย ผมเข้าใจว่าฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยมันเพิ่งเริ่ม สร้างทีมกันใหม่เนาะสร้างทีมใหม่อีกแล้วนะครับ เปลี่ยนแปลงจากยุคของโค้ชอิชิมาเป็นยุคของโค้ชฮัดสันนะครับในช่วงเวลา2วัน3วันที่ซ้อมกันมามันก็จะกลับมาที่เหตุผลเดิมๆแหละนะครับเหตุผลรองรับเดิมๆก็คือว่าเพิ่งจะมารวมตัวกันนะครับเข้าใจ อันนี้ต้องบอกว่าเข้าใจครับ บอลชนะไม่ติดครับนะครับ เพียงแต่ว่า มันก็ดีแล้วที่ได้เห็นปัญหาว่าการประติดประต่อการเริ่มต้นคิดของโค้ชฮัดสันเนี่ยมันยังมีจุดที่มันไม่ใช่อยู่ แบ็กซ้ายเกมหน้าถ้าปรับมันก็ยังพอปรับกันได้เช่นมิโคลัสมิโคสันมายืนแบ็กซ้ายแล้วก็ทางขวาก็เป็นสุพนันท์บุรีรัตน์ก็อาจจะเป็นสูตรนี้เพราะผมมองว่าเควินดูสภาพไม่ค่อยดีนะครับ แต่ปัญหาที่ผมแอบกังวลต่อมาคือตำแหน่งเซนเตอร์ เพราะเอาเข้าจริงตำแหน่งเซนเตอร์ก็เป็นปัญหาเหมือนกันครับจากเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาการจับคู่ระหว่างพรรษากับณัฐพงษ์สาริยา ยังมองไม่เห็นภาพของความแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ คือยอมรับตามตรงว่าพูดตามตรงว่า ผมแอบวาดภาพว่าถ้ามีโจนาธานเข็มดีอยู่เนี่ย หลังก็จะได้ความสดความ ก้าวร้าวเยอะมากกว่านี้นะครับแต่โอเคด้วยภารกิจของโจนาธานก็ยังไม่ได้ติดในทีมชุดนี้นะครับ เรื่องต่อมาก็คือตำแหน่งของจูดที่ถูกพูดถึงว่าอะไรคนอยากรู้ว่าที่เฝ้ารอมานานไปตามจีบอะไรกันมาจูดจะเป็นยังไง สำหรับผมยังไม่ได้เห็น อะไรที่จะพอให้แต้มได้สำหรับจูดนะเห็นทรงความเป็นฝรั่งรูปร่างดีจังหวะความคิดแบบ กล้าที่จะลากกล้าที่จะลุยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เห็น ที่จะมองเป็นบวกได้ขนาดนั้นหรือจะไปใส่สกอร์เป็นลบได้มากมายจุดโทษที่ยิงพลาดก็ผมว่าไม่ได้มีใครติดใจเท่าไหร่หรอกนะครับด้วยความมั่นใจตรงนั้นการหยิบจริงๆการหยิบบอลขึ้นมาเพื่อจะยิงผมชอบซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเพื่อต้องการเรียกความมั่นใจของตัวเองแต่ยิงไม่เข้าก็ต้องรับตรงนี้ไปแต่ว่าผมว่าไม่ได้มีใครโทษหรอกและผมเชื่อว่า ในทีมตอนนั้นก็ยินดีที่จะให้จูดเป็นคนยิงด้วยในฐานะของคนเรียกลูกจุดโทษได้นะครับในเมื่อทีมไม่ได้ถูกวางมือสังหารเรื่องการยิงจุดโทษเอาไว้ดังนั้นผมไม่ได้ติดอะไรนะครับในตำแหน่งของจูดแต่ว่าก็ต้องรอดูว่า จุดสุดท้ายที่เราเห็นปัญหาผมว่า4จุดใหญ่ๆคือสุดท้ายคือเรื่องของกองหน้านะครับ เมื่อธีรศิลป์แดงดาเจ็บโอเคธีรศิลป์ไม่ได้อยู่ในช้อยส์ไม่ได้อยู่ในทางเลือกนะครับปรเมศอาจวิไลถูกเรียกเข้ามาแต่ตามเข้ามาในแคมป์ทีหลัง อาร์มสุประชัยใจเด็ดมีปัญหาอาการบาดเจ็บนัดหน้ากับศรีลังกาไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับก็วันไหนที่เขาเข้าฝักเขาก็จะมีสัญชาตญาณความเป็นกองหน้ายิงจบแล้วเข้าอะไรแบบนี้แต่พอวันไหนที่ไม่เข้าฝักก็จะเป็นในลักษณะแบบเมื่อวานนะครับ ลูกหลุดเดียวหรือจังหวะพิงจังหวะอะไรแบบนี้มันก็ยังมีความแพรวๆก็จะยังน้อยนะครับ เอาก็จริงผมก็แอบหวังไว้2อย่างคือนัดหน้านะครับกับปรเมศอาจวิไลที่เขาเข้ามาตามเข้ามาในแคมป์เก็บตัวทีหลังก็อาจจะยังต้องรอโอกาสไปก่อนจากเกมกับสิงคโปร์แต่เรื่องสภาพร่างกายผมว่าเราคงไม่ต้องห่วงหรอกว่าปรเมศจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาก็ฟิตปังมาจากเจลีกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าว่าตามตรงคือปรเมศก็จะไม่ค่อยมีเกมเข้มข้นอย่างเป็นทางการเท่าไหร่เพราะเขาไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามเท่าที่ควรกับต้นสังกัดของเขานะครับทางเลือกคือ จะใช้ธีรศักดิ์เหมือนเดิมอันนี้ในเคสที่ว่าสุภชัยเจ็บนะ จะใช้ธีรศักดิ์เผยพิมายเหมือนเดิมหรือจะลองเป็นหรือจะปรับมาใช้ปรเมศอาจวิไลหรือจะเป็นจูดเบลลงสนามซึ่งผมว่าเนี่ยเป็นงานยากของโค้ชฮัสซันและทีมงานว่าสุดท้ายแล้วเกมที่มันเข้าได้เข้าเข็มเขาจะเลือกใคร จูดก็จะลงไปท่ามกลางแรงกดดันนะครับว่า เขาถูกคาดหวังเอาไว้เยอะนะครับโอเคทรงมีอะไรมีแหละแต่ผมยังไม่ได้ยกอะไรขนาดนั้นยังไม่ได้อวยขนาดนั้นซึ่ง ก็ต้องรอดูกันแต่คนที่ตอบโจทย์ไปแล้วทั้งผลงานอะไรต่างๆนาของปรเมศอาจวิไลจังหวะดวล 1-1 จังหวะเล่นบอลในบ็อกซ์เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจดังนั้นก็ น่าตามครับว่าเกมแรกของโค้ชฮัสซันยังมีอะไรให้ต้องปรับอีกเยอะและที่สำคัญก็คือว่า มันเป็นเรื่องของศรัทธาด้วยมันปฏิเสธไม่ได้ครับว่าแฟนบอลก็เรียกว่า มีอารมณ์มาจากการปลดโค้ชอิชิมาจากก่อนหน้านี้เหตุการณ์มันก็เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆไม่นานมากนะครับดังนั้นหน้าที่ของโค้ช ฮัสซันนี่จะต้องทำให้ได้คือทำยังไงที่จะเอาความไว้เนื้อเชื่อใจกับแฟนบอลกลับมา ทำยังไงที่ฟอร์มมันจะกลับมาหรูหรา วิธีการเข้าทำไม่เสียง่ายแบบเมื่อวานโดนง่ายไปหน่อยตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับความเข้าใจกันระหว่างปฏิวัติกับคู่เซนเตอร์ก็มีปัญหาให้ได้เห็นกันอยู่ตลอดดังนั้น ผ่านเกมแรกพูดตามตรงว่าแม้ว่าผลการแข่งขันจะออกมาดีแต่มันมีหลายแผลให้ต้องตามแก้อีกมากมายนะครับผมก็ยังให้กำลังใจกันนะครับก็ยังให้กำลังใจแหละว่าเข้าใจทั้งหมดฮะว่าการเริ่มต้นสร้างทีมใหม่ในครั้งนี้กับยุคของโค้ชใหม่ ไม่ได้มีอะไรง่ายไม่ได้มีอะไรง่ายครับการเข้ามาเจอหน้าเจอตากันแบบใหม่ทั้งหมดทั้งใหม่แต่หน้าเก่าด้วยพี่ซีเนียร์ถูกเรียกเข้ามาหรือหลายๆคนถูกเรียกเข้ามาในยุคของโค้ชฮัสซันไม่ใช่งานง่ายเลยแม้แต่นิดเดียวครับดังนั้นตามดูกันต่อครับวันที่18นี้ว่าไทยเราบุกไปเยือนศรีลังกาจะทำได้หรือไม่นะครับ โดยบนเงื่อนไขที่ว่าศรีลังกาเขาก็ต้องการชนะเราดังนั้น แม้ว่าอันดับ FIFA Ranking เราจะดีกว่าศรีลังกาทุกอย่างเหนือกว่าแต่อย่าลืมว่าศรีลังกา1คว่ำเติร์กมาแล้ว2คือโดยเงื่อนไขศรีลังกายังมีผลอยู่นะครับถ้าศรีลังกาชนะเราได้เขาก็ยังมีผลอยู่ดังนั้นเขาจะ โหมกระหน่ำบุกเข้าใส่เราอาศัยความได้เปรียบกับการเล่นในบ้านเพื่อที่จะคว่ำเราให้ได้ดังนั้น อ่ะนัดหน้าเงื่อนไขเราออกเสมอก็ยังได้ครับ ชนะดีที่สุดออกเสมอยังไงเพราะว่ายังไงนัดสุดท้ายเราตัดกับเติร์กเราก็ต้องชนะเติร์กอยู่ดีครับมันไม่มีทางเลือกอื่นฮะก็เดี๋ยวเราตามกันนะครับใน matchday ต่อไปวันที่18นะครับว่าโค้ชฮัสสันแล้วก็ทีมงาน จะสร้างฟอร์มได้ดีขนาดไหนจะแก้ไขกับรายละเอียด detail ต่างๆที่มันเป็นแผลใหญ่มากๆหลายๆแผลได้หรือไม่นะครับบนสถานการณ์ที่ว่าต้องกอบกู้ศรัทธาหลายๆอย่างของแฟนบอลที่เขากำลังจับจ้องกันอยู่ว่าจะเอากลับมาได้หรือไม่นะครับสุดท้ายผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่า ตื่นขึ้นมาเช้าวันพรุ่งนี้ผมก็ยังเป็นคนไทยครับผมก็ยังเชียร์เหมือนเดิมผลชนะผม happy ผมมีความสุขแต่รายละเอียดหลายๆอย่างมีเรื่องให้ฮัดสันและทีมงานต้องตามแก้ฟุตบอลไทยผมเป็นกำลังใจให้เสมอครับหวังว่าจะ กลับมานั่งในใจแฟนบอลไทยได้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่และการทำงานของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครั้งนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านครับมองไงบ้างเม้นแชร์และพูดคุยกันได้เลยนะครับลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ